สวัสดีครับ อยู่กับรายการชวนเชียร์นะครับ กับพวกเรา Chip Group Channel
ครับ
คุณทอสปีศาจแดงและผมแบรี่พีซันนะครับ
ครับ
วันนี้ก็คือ
อืม
ออกมาข้างนอกนะครับ
แล้ววันนี้เราจะมาพาทุกคนไปเชียร์ทีมอะไรครับ
วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแนะนำไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์คู่ปรับของอาร์เซนอลให้ทุกคนรู้จักครับ
เสร็จแล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับ
ก็มาดูเกียรติประวัติของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์หรือว่าชื่อเล่นก็คือสเปอร์กันนะครับ
ครับผมส่วนในประเทศไทยก็คือฉายาไก่เดือยทอง
ครับผม ก็สำหรับแชมป์ลีก 2 สมัยนะครับ แชมป์ FA ครับ 8 สมัยนะครับ แชมป์คาราบาวครับ 4 สมัย โล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์7 สมัยแล้วก็แชมป์ยุโรปยูโรปาลีก
อือหือ
3 สมัยนะครับ
นะครับแล้วไอ้ที่ได้เนี่ยก็สดๆร้อนๆเลยครับก็คือฤดูกาลที่ผ่านมา
ใช่ครับ ก็ฤดูกาลที่แล้วก็เป็นการปลดล็อกของท็อตแนมฮอสเปอร์ในการที่คว้าแชมป์รางวัลได้หลังจากที่ไม่ได้คว้ามานานนะครับ
อืมมันจึงกลายเป็นทีมน่าเชียร์ในฤดูกาลนี้ครับ
ครับ ก็สำหรับเสน่ห์ของสเปอร์คุณทอสปีศาจแดงคิดว่ามันคืออะไรครับ
คือความสดใหม่ครับสำหรับผมเนี่ยสเปอร์เนี่ยมันสดใหม่ก็คือ1สนามก็เมื่อก่อนใช้ไวท์ฮาร์ตเลน
อืม
ในตอนนี้ก็เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม2โค้ชขนาดฤดูกาลที่เราได้แชมป์ยังปลดโค้ชเลยอะครับ
ครับ
ฤดูกาลนี้ก็มากับความหวังใหม่
อือหือ
3ฟอร์มการเล่นซึ่งสเปอร์ในซีซั่นนี้ก็ถือว่ามาแรงนะครับแล้วก็4ความสดใหม่ของนักเตะเหมือนกันเพราะว่ายกเครื่องพอสมควรนะครับแต่อาจจะเสียดายนิดนึงนะครับนักเตะขวัญใจผมเองเลยก็คือซองฮองมินนะครับที่อาจจะฤดูกาลหน้าอาจจะไม่เจอเขาแล้ว
ครับ ได้ข่าวว่าเขาสนใจจะย้ายไปที่อเมริกานะครับสำหรับซอนฮึงมิน
ใช่ครับ แล้วคุณนะครับคิดว่าสเปอร์ยังไงดี
สำหรับผมนะเขาเป็นเพื่อนบ้านตัวฉกาจเพราะว่าผมมาเชียร์อาร์เซนอลก็คือนอร์ทลอนดอนเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ผมประทับใจในสเปอร์เลยก็คือสเปอร์เป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ดุดันมากๆใช่ถึงแม้ว่าสถานการณ์ทีมณตอนนั้นจะไม่ดีแต่พวกเขาไม่เคยยอมแพ้พวกเขาจะเล่นเกมบุกตลอด
อืม อืมเป็นสายเกมรุก ใช่ๆอันนี้เป็น character เขาเลยนะครับว่าเวลาเล่นก็คือจะนำจะตามก็ดีบุกครับ <laughs>
ใช่ครับ แล้วก็แฟนสเปอร์อ่ะเป็นแฟนบอลที่รักทีมตัวเองมากๆเลย
อืม
ผมสังเกตได้จากตอนที่เจอกับทีมผมนี่แหละเขาจะแบบส่งพลังเชียร์ทีมตัวเองแบบสุดๆมากๆ
นะครับ อืม ใช่ครับเวลาเจออาร์เซนอลเนี่ยผมก็เป็นแฟนสเปอร์นะ <laughs>
ก็นะครับสำหรับคำถามต่อไป โทมัสแฟรงค์
อืม
คุณทอยคิดยังไงกับโทมัสแฟรงค์
ก็จากการที่เขาเคยคุมทีมเก่า
อืม
อย่าง
เบนฟอร์ด
เบรนท์ฟอร์ด ผมว่าทรงบอลมันดีนะหลังก็เหนียวแล้วมันเป็นระบบอะ แล้วเกมรุกก็ ไม่แย่อะ แล้วถ้าโทมัสแฟรงค์มาทำทีมแล้วโดยมีศักยภาพของนักเตะของสเปอร์แล้วเนี่ย ผมว่าประมาทไม่ได้อะ
ครับ ก็เท่าที่ผมทราบมานะครับ ได้ข่าวว่าเขาจะเน้นเล่นแบบ cross ball ก็คือจะเน้นลูกโด่งมากขึ้น
อืม
แล้วก็จากการที่ผมเห็นเขาอุ่นเครื่องกับอาร์เซนอลที่ฮ่องกง
อืม
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ ก็คือผมเห็นการเปลี่ยนแปลงจากยุค ปอสเพโตกูมาเป็นโทมัสแฟรงค์เนี่ยชัดเจนเลย เกมรับเขาเล่นได้ดีขึ้น การกระชับพื้นที่ก็ดีขึ้น
อืม
ผมรู้สึกว่าการต่อบอลก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ชัวร์มากขึ้นด้วยนะ
อืม
สำหรับโทมัสแฟรงค์
ใช่ครับ อีกอย่างคือถ้าในฤดูกาลเนี้ยจากฟอร์มสเปอร์ที่เห็น pre-season เนี่ย ผมมองว่าสเปอร์ถ้าทำได้ดีคือถ้ามันได้ความสม่ำเสมอเมื่อไหร่นะ ก็เป็นทีมที่ลุ้นพื้นที่ยุโรปได้เลย
อืม ครับ สำหรับ สนามไวท์ฮาร์ทเลน
เฮ้ย สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้ว
เรียกนิวไวท์ฮาร์ทเลน
เออ
เออ
นะครับก็น่าจะเป็นสนามที่น่าจะถ้าจำไม่ผิดตอนนี้เป็นสนามที่ทันสมัยที่สุดในอังกฤษ
อืม
นะสดใหม่ที่สุดเลย
แล้วก็เสียงเชียร์กระหึ่มมาก
อืม นะครับก็มัน ยากอะเวลาทีมเยือนจะไปชนะผมว่าในฤดูกาลนี้น่าจะยากขึ้นบรรยากาศมันน่าจะ
อืม
แบบดีกว่าฤดูกาลที่แล้วแน่นอนนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วก็ได้แชมป์มาด้วย
ครับ ก็เป็นสนามที่เสียงดังดีสำหรับผมนะผมก็ชอบเหมือนกัน
อืม ครับผม
สำหรับการเสริมทัพ อันนี้ผมก็รู้สึกว่าคูดุสที่ซื้อมาจากเวสต์แฮมเนี่ย แม่งเล่นนัดอุ่นเครื่องกับอาร์เซนอลแม่งเล่นได้ดีมากเลย ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามิติการเล่นเกมรุกของท็อตแนมฮอสเปอร์มันประมาณไหน เพราะว่าผมยังไม่เห็นเกมรุกแบบเต็มอัตราศึก เพราะว่าวันนั้นสเปอร์เล่นเกมรับในช่วงครึ่งหลังอะเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าขึ้นนำอาร์เซนอล แต่อาร์เซนอลคือยิงคืนไม่ได้ อืม
อืมอันนี้แหละข้อแบบจุดของโทมัสแฟรงค์เลยก็คือ เกมรับที่ผมรู้สึกว่าถ้าเจาะยากนี่ก็สเปอร์นี่ก็สามารถลงโทษได้ทุกเวลาเหมือนกัน
ครับ ฝากอะไรถึงคนที่กำลังคิดจะเชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นทีมโปรดครับ
ก็อยากจะบอกว่าถ้าเชียร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคุณจะ เป็นผู้เชียร์คนเดียว ทีมเดียวกันกับพี่ตูนบอดี้สแลมอะครับ
ครับ
<laughs> นะเพราะว่าแฟนบอลสเปอร์ในเมืองไทยเยอะนะ
อืม
มีหลายๆคน อย่างกับ ใครนะผมจำชื่อไม่ออกแล้วที่เป็นคู่หูกับเวลาผมเป็นแฟนบอลแมนยูใช่ไหมก็จะมีบาบู
อืม
แล้วก็
พี่แมวเพชรป่ะ
อ่า
อ่า
นะครับก็เป็นแฟนบอลสเปอร์ซึ่ง แฟนบอลสเปอร์ในเมืองไทยเยอะ
ครับ
เหมือนกัน
ก็เป็นทีมแห่งความหวังในอนาคตนะครับสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์
อืม
เวลาที่อาร์เซนอลผมจบแล้วอะแล้วผมแบบ ว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าผมมีเวลาผมก็จะไม่พลาดที่จะชม ทีมเพื่อนบ้านคู่ปรับตัวฉกาจอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์แน่นอน
อืม ใช่ครับแล้ว
แล้วเขาก็มี
อืม
คำให้กำลังใจของเขาด้วยนะ Come on your Spur
อา
ใช่ครับ
ครับผมส่วนผมเนี่ยถ้าเป็นทีมที่น่าเชียร์แล้วอยากจะบอกต่ออีกก็คือว่า เวลาสเปอร์ไปเจอทีมอื่นผมก็เชียร์ให้เขาชนะนะทีมอื่นแบบทีมใหญ่อย่างซิตี้ลิเวอร์พูลหรือแม้แต่อาเซนอล <chuckles>
ครับ ผมก็เชียร์ตอนเจอแมนยูเหมือนกันครับถ้าผม <laughs> อยากให้สเปอร์ชนะ <laughs> ก็
อือ
นักเตะตัวหลักๆตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นกองหน้าคมๆหลายคนนะอย่างคูลูเชฟสกี้อย่างเงี้ย ริชาริซอน
อืม
แล้วก็นักเตะตัวใหม่ๆซึ่งกำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆซึ่ง
อันนี้ซื้อขาดเลยใช่ไหมที่มาจากบาเยิร์น
ยังไม่ปิด มาติสเตล
มาเตะอา
ขาดแล้ว
อืมอันนี้ก็
มาติสเตลก็เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง
ใช่เพราะมีข่าวกับแมนยูก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้ก็เจ๋งพอดูเหมือนกัน
ครับในขณะที่เกมรับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าโทมัสแฟรงค์จะจัดการยังไงนะครับ ก็ สำหรับแฟนสเปอร์ที่ ผ่านมาฟังหรือว่าคนที่อยากเชียร์สเปอร์นะครับถ้าเกิดสมมุติว่า ชอบคลิปนี้ก็ Subscribe แล้วก็มาคุยกับพวกเราเรื่องสเปอร์ได้นะครับ
ใช่ครับ และอีกอย่างที่สเปอร์คล้ายๆกับแมนยูก็คือเพลงครับ
ครับ
นะ
Glory นะ
ใช่
Glory ท็อตแนมฮอสเปอร์
ใช่ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันตอนที่พรีเมียร์ลีกเปิดฤดูกาลนะครับ
ครับเชียร์ไปด้วยกันกับพวกเรานะครับ
ครับ Come on your Spurs ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทีม Tottenham Hotspur ที่พวกเรามานำเสนอเป็นยังไงบ้างครับ
ครับถ้ายังไง ก็อย่าลืมกด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับแล้วมาคุยกันตอนที่พรีเมียร์ลีกเปิดนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเจอกันครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ